คณะสงฆ์อำเภอยี่งอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ได้จัดการเรียนการสอนนักธรรมชั้นตรี ให้แก่พระนวกะหรือพระภิกษุผู้บวชใหม่ในเขตการปกครองครับ เมื่อวันที่ 29-30 สิงหาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์อำเภอยี่งอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส นำโดยพระปลัดทศพล ขนฺติธโร เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ และพระสมุสุชยา มุนิเสฏโฐ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส รักษาการเจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ ได้จัดการเรียนการสอนนักธรรมชั้นตรีให้แก่พระนวกะหรือพระภิกษุผู้บวชใหม่ในเขตการปกครอง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในทางพระพุทธศาสนา และนำไปสอบนักธรรมในระดับชั้นตรี และที่สำคัญจะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัย ซึ่งเมื่อได้ศึกษาอย่างดีแล้ว ย่อมนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่งดงาม ก่อให้เกิดผลคือความสุขความเจริญให้แก่ผู้ปฏิบัติ และธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคง โดยในช่วงเช้านะครับก็เป็นการเรียนการสอนวิชาพุทธประวัติ นำโดยพระอาจารย์วิศรุต สุวิมโล หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลก ภาคบ่ายนะครับก็เป็นการเรียนวิชาธรรมวิภาคครับ โดยพระอาจารย์นิกร นิมมโล จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสที่ได้เมตตาให้ความรู้นะครับ อนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ